สวัสดีครับทุกคนผมต๋องสิริชัยพิบาลจอมีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ Empower นะครับจะมาแนะนำสินค้าของ Empower หลายๆตัวที่เป็นสินค้าที่โดดเด่นของ Empower นะฮะสินค้ามีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ พบกับสินค้าอีกตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับซื้อ1ตัวนี้ไม่ได้2นะซื้อ1ได้3เลย ซื้อ1ได้3เลยครับเขาเรียกว่า combo set ครับ combo set ประกอบไปด้วยอะไรบ้างถ้าดูจากชิ้นงานตัวนี้นะครับจะประกอบไปด้วยถ้าดูด้านนี้ก่อน ด้านนี้คือตัวหน้าต่างหรือประตูประกอบมีกระจกด้วยนะมีกระจกด้วยนะครับส่วนด้านนี้ครับ เป็นมุ้งนิรภัยครับ นะครับซื้อ1ได้3นะครับมาดูเวลาใช้งานนะครับด้านนี้คือด้านนอกบ้านด้านนอกบ้านเราจะเห็นแบบนี้ครับสวยงามเป็นกระจกเป็นประตูเป็นหน้าต่างของเราเลยนะครับใช้งานยังไงข้างหน้าข้างในบ้านนะครับเราก็เปิด ถ้ามือจับลงคือปิดนะครับเปิดครับหมุนมา90องศาเปิด เราก็จะเห็นส่วนที่เป็นหน้าต่างหรือประตูเราก็ เปิด ประตูครับเปิดหน้าต่างครับหลังจากนั้นเราก็ปิด หน้าต่างครับ ลมเข้าโฟลว์ได้สบายเลย ตัวนี้เป็น คอมโบเซต ประกอบไปด้วย ประตูกระจก ในตัวนะครับแล้วก็มีมุ้งนิรภัยนะครับมุ้งนิรภัยซึ่งเวลาใช้งานอย่างที่บอกครับปิด ลมโฟลว์ได้เห็นไหมครับแต่ตัวนี้คือด้านในบ้านนะครับถ้าใช้งานจริงๆต้องแบบนี้ครับ หน้าต่างจะถูกเปิดออกไปแล้วก็ส่วน กระจก เปิดออกไปนะครับส่วน มุ้งนิรภัยนะครับก็จะใช้งานอยู่ป้องกันการโจรกรรมได้อย่างดีซื้อ1ได้3ครับซื้อ1ได้3ครับตัวนี้เหมาะมากเป็นบาน เปิดครับ เอาละมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ นอกจากมีบานเปิดแล้วเราจะมีสินค้าอีกตัวหนึ่งคือ คอมโบเซตบานเลื่อนครับ เป็นแบบนี้ครับประกอบไปด้วยเหมือนเดิม มีมุ้งนิรภัย แล้วก็ข้างหลังนะครับ หรือข้างอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น หน้าต่างหรือประตูก็ได้นะซึ่งจะมีทั้งกระจกมีทั้งประตูมีทั้งหน้าต่างว่ากันไปนะครับ เอาละตัวนี้ใช้งานยังไงนะครับ ด้านนี้อยู่นอกบ้าน นะครับซึ่งเราก็จะเห็นมองเข้ามาเราจะเห็นว่าเป็นกระจกเป็นหน้าต่างหรือเป็นประตูของเรา ส่วนอีกด้านนี้นะครับด้านหลังเนี้ยจะอยู่ในบ้านก็จะมีมุ้งนิรภัย นะครับซึ่งจะมีนี่ครับ ล็อกได้เป็นมันติดล็อก เปิดปิดเปิดปิดใช้งานสะดวกครับเวลาต้องการลมเข้านะครับก็เปิด เปิดกระจก เปิดหน้าต่าง หลังจากนั้นเราก็ ปิด มุ้ง นิรภัยครับ ลมเข้า flow เย็นสบาย ชุดนี้ต้องบอกว่าเป็นชุดที่รับความนิยมอย่างมาก ไม่แพ้กับตัวมุ้งนิรภัยเพียวๆเลยนะ เพราะว่าตัวนี้คือ combo set บางหลังเนี่ย ให้เราไปออกแบบนะครับ แล้วก็ดูซิว่าสินค้าตัวไหนที่เหมาะกับบ้าน ไม่ว่าจะเป็นตัว combo set หรือจะเป็นนิรภัย หรือจะเป็นมุ้งจีบ หรือจะเป็นมุ้งจีบเก็บรางนะครับ เราสามารถดีไซน์ช่วยลูกค้าได้ด้วย วันนี้เนี่ยผมคิดว่าสินค้าที่น่าสนใจตัวที่เด่นที่สุดตอนนี้คือ combo set ครับ เรามาดูกันนะครับว่า combo set ตัวนี้จะถูกใจพวกเราหรือเปล่า เดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับ